สมัยนี้เคสคอมราคาถูกจริงๆ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ได้ขนาดนี้เลยกับ ANTEC CX สามร้อย RGB Elite ครับ เคส Mid Tower ที่จุการ์ดจอไซส์ยาวๆ RTX ห้าสิบ ได้สบาย ใส่ Cooling CPU แบบ Air Cooler ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และที่สำคัญคือหน้าตาสวยมาในสไตล์แบบตู้ปลา กับราคาเบาๆเบาๆ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หน้าเคสก็จะมาในดีไซน์ที่เขาเรียกว่า panoramic เนาะหรือว่าคนไทยเราเรียกกันว่าตู้ปลานั่นเองครับ ตัวกระจกก็จะมาเป็นกระจก สอง ชิ้นทั้งฝั่งข้างเคส และฝั่งหน้าเคส อันนี้คือข้างเคส แล้วก็หน้าเคส พันห้าร้อยเก้าสิบ จริงๆนะ ไม่ได้โม้นะครับ พัดลม สี่ ตัวก็คือพัดลมด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม และพัดลมด้านหลังอีก หนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเป็นแบบ RGB ซึ่งปรับสีไม่ได้ เป็นสีแบบ fix แต่ทำได้อย่างเดียวก็คือกดปิดไฟได้นะครับ ซึ่งไอ้ไฟเนี้ย fix มาเลย แต่ถ้ารำคาญ กด reset เอาก็ได้เช่นกัน หรือจะเอาปุ่ม reset เนี่ยมาเสียบลงบอร์ดแทนก็ได้นะครับ โครงสร้างของเคสดูดีทีเดียวนะ อันนี้คือฝาอีกข้างหนึ่งนะครับ เจาะช่องลมระบายความร้อนเอาไว้ วัสดุถือว่าหล่อใช้ได้ ด้านหน้าเคสก็เวลาใส่การ์ดจอนะครับ แล้วมองตรงเข้ามาคุณก็จะเห็นตัวการ์ดจออยู่ตรงนี้ โดดเด่นเป็นสง่าเลย ข้างหลังเอง พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรที่ให้มาก็สวยดี แล้วก็แน่นอนใส่การ์ดจอได้ เจ็ด สล็อตหรือ เจ็ด ช่องตาม standard ตามมาตรฐานของ Mid Tower นะครับ ดูดีไหม เดี๋ยวเรามาเจาะลึกใน detail กันนะครับ ซึ่งเจ้าเคสตัวนี้เวลาที่จะเปิดฝาข้างมาเพื่อ maintenance หรือติดตั้งอุปกรณ์นะครับ กระจกด้านข้างของเขาจะเป็นกระจกที่ดึงออกมาแบบนี้ได้เลย แต่จะไม่โฮไว้นะ คือถ้าปล่อยมาคือร่วงแตกแน่นอนคุณก็ต้องจับเอาไว้นะครับ ดูใหม่นะ ขันปั๊มสกรูด้านหลังตรงนี้เป็นแบบลอยด้วยนี่ดี แล้วก็ปลดล็อกออกมา มันจะออกมาแบบนี้ทะแยงแบบนี้นะครับ แต่ต้องเอามือรองเอาไว้ด้วย อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ระวัง ไปได้เหมือนกันนะครับ แต่มันก็จะมีขาเกี่ยวขาล็อกบริเวณ ด้านล่างตรงนี้เกี่ยวไว้กับตัวเคสนะครับ ดังนั้นก็ถ้าเอามือประคองไว้ไร้ปัญหา กระจกหนา สี่ มิล แล้วก็มีพวกตัวยึดต่างๆนะครับ ที่เป็นตัวยึดกับเคส เป็นขาเกี่ยวที่ติดเอาไว้นะครับ กระจกเองจะกรองแสงมาระดับหนึ่งทำให้ RGB ไม่แยงตาจนเกินไปนะครับ ดูดีเลยล่ะสำหรับตัวกระจก ส่วนโครงสร้างด้านในกระจกหน้าเอง ถ้าคุณอยากจะแกะคุณก็ต้องขันน็อตออกมานะ ซึ่งก็ต้องขันน็อตด้านข้างตรงนี้มุมล่างมุมบนนะครับ ส่วนการยึดพัดลมนะครับ ทั้งหมดที่ให้มา สี่ แต่ว่าคุณใส่เพิ่มได้ถึง สิบ ใส่ยังไงได้บ้าง อันนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ตัวนะครับ แต่ผมมองว่าที่ให้มาก็เพียงพอแล้ว จริงๆนะถ้าคุณทำเคสแบบดำทึบเนาะไม่เน้น อาร์ จี บี เลยก็ย่อมได้นะครับปิดไฟมันซะเลย แบบนี้ ดูทึบๆก็ได้เช่นกันแต่ไฟก็สวยดีนะครับเรียกว่าไม่แยงตาจนเกินไปเนาะตัวเมนบอร์ดเองสามารถใส่เมนบอร์ดได้แน่นอนว่า เอ ที เอ็กซ์ ก็ได้ Micro เอ ที เอ็กซ์ ก็ได้หรือ ไอ ที เอ็กซ์ ก็ได้แต่ถ้าจะให้ฟิตพอดีก็ เอ ที เอ็กซ์ หรือ Micro เอ ที เอ็กซ์ กำลังสวย ในฝั่งของการติดตั้งฮาร์ดดิสก์เองก็ใส่ด้านหน้าได้ที่เป็นไซส์ สามจุดห้า นิ้วแล้วก็ด้านหลังได้สองตัวเดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันเนาะตัวเหล็กนะฮะ อันนี้ก็จะบางหน่อยนะ พอบิดก็จะมีเสียงนิดนึงนะครับแต่ก็เป็นฝาแบบที่ไม่ได้ปั๊มดูดีอยู่นะครับถ้าเราไม่ได้ไปจับมันเราก็ไม่รู้หรอกเนาะ <laughs> วัสดุก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กด้านหลังฮะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังเคสกันอันนี้ผมได้ใส่ตัว power supply เอาไว้นะครับซึ่งเพื่อที่จะเปิดไฟให้ทุกคนได้ดูแต่ต้องบอกก่อนว่าไฟเลี้ยงนะครับของตัวพัดลมโบราณโบราณนะครับเป็นสายโมเล็กนี้ เชื่อมต่อแบบ Daisy Chain เส้นเดียวต่อได้จบหมดเลยแต่ power supply สมัยใหม่เนี่ยโมเล็กมันจะเหลือแค่ประมาณหัวสองหัวเท่านั้นเองก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับว่า power supply คุณมีเหลือพอหรือเปล่าเนาะซึ่งสเปซของ power supply ก็ใส่ได้ยาวๆเลยได้สูงสุดที่เขารองรับคือ สองร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ตัว เอส เอส ดี หรือ hard disk size สองจุดห้า นิ้วที่เป็นแบบ SATA ใส่ตรงนี้ได้สองตัว มีมารองรับเอาไว้แล้วถ้าใครไม่ได้ใส่พวก hard disk คุณซื้อพวกอุปกรณ์เสริมที่เป็นพวก Hub อาร์ จี บี ตัวคลุมรอบพัดลมก็เอามาใส่ด้านนี้ได้เช่นกันนะครับด้านหลังตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของพัดลม ระบุไว้ว่า Antec หมดเลยการเก็บสายเอง Antec เขาเว้นช่องให้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรหรือ สองจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับดังนั้นถามว่าพื้นที่มีพอเก็บสายไหมบอกเลยหายห่วง พื้นที่ด้านหลังถือว่าเยอะใช้ได้นะครับหนาอยู่แล้วก็เก็บสายได้ค่อนข้างที่จะง่ายมีไกด์เอาไว้ให้เรียบร้อยสำหรับที่ยึดสายไฟยึดผ่านตรงกลางสำหรับสายพวกเมนบอร์ดได้ยึดผ่านด้านหลังสำหรับสายพวก ซี พี ยู ได้แล้วก็ช่องซ่อนสายตรงนี้สบายนะครับลำพังถ้าเป็นตัวผมเองผมก็จะไม่ค่อยได้เก็บสายอะไรให้มันเนี้ยบนักหรอกเพราะว่าเอาตรงๆหรือบ่อยเปลี่ยนบ่อยนะครับแต่บางคนถ้าชอบความเนี้ยบตัวนี้ก็สามารถทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวอุปกรณ์ที่เขาให้มาในตัวเคสก็จะมีแค่ตัวเคสรวมถึงก็จะมีเป็น ซ่อนอยู่ตรงนี้ฮะไม่ได้มีกล่องไม่ได้มีอะไรนะ เป็นคู่มือ มาหนึ่งเล่มนะครับเพื่อให้ดูว่าวิธีการติดตั้งของเจ้าเคสเนี้ยทำอย่างไรเขาก็จะระบุเอาไว้หมดเลยถ้าใครได้เคสตัวนี้ไปขอแนะนำให้ลองเข้ามาอ่านทำความเข้าใจดูก่อนนะครับซึ่งไม่ได้มีอะไรยากประกอบเองได้ง่ายๆเลยนะ อันนี้ดีแล้วก็จะมีเป็นถุง พวกอุปกรณ์ติดตั้งต่างๆเช่นน็อต ยึดเมนบอร์ดน็อตยึดพัดลม cable tie ที่รัดสายไฟเนาะก็จะมีมาให้เป็นถุงแบบนี้ด้วยราคาเขาก็ แพ็กเกจอาจจะดูไม่ได้หรูหราอะไรมากนักนะฮะพันห้า ก็ได้ประมาณนี้แหละ มีอะไรบ้างอ่ะ มี cable tie มาให้ กลุ่มหนึ่งประมาณห้าเส้น มี ฝาปิดนะครับ ฝาปิดให้มาเป็นฝาที่ไม่เหมือนเดิม เปรียบเทียบดูความ โปร่งของเขานะครับ กับของเดิมที่แถมมาคนละแบบแต่มีมาให้สามอัน เออแปลกนี่เหมือนกันนะให้เสริมเพิ่มเติมกันมานะครับแล้วก็จะมีในภาคส่วนของพวกน็อตยึดเมนบอร์ดต่างๆน็อตยึดพัดลมน็อตยึดชุดน้ำมีมาให้เป็นถุงๆแบบนี้ก็พอดีกับการใช้งานนะครับฝั่งของการติดตั้งชุดน้ำ ด้านบนครับจะสามารถติดตั้งชุดระบายความร้อนด้วยน้ำสามตอนได้ หนึ่งตัวตรงนี้หรือพัดลมสามตัวแทนที่กันก็สุดแล้วแต่นะครับถ้าจะใช้แบบสามตอนก็ต้องเป็นสามร้อยหกสิบมิลลิเมตรแล้วก็ใช้สองตอนแบบสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรได้ถามว่าถ้าใส่สามตอนเมนบอร์ดจะติดไหมไม่ติดนะฮะเพราะว่า อยู่แค่ตรงนี้ ซึ่งลำพังตัวเคส พันห้าร้อย เพื่อนๆคงไม่ได้ซื้อเมนบอร์ดระดับตัวท็อปแบบตัวละ สองหมื่น กันอยู่แล้วใช่ไหมฮะซึ่งตัวแบบหลักหมื่นหรือหลักพันเนี่ยตัว heatsink มันจะไม่ได้หนามากซึ่งเพียงพออยู่แล้วถ้าใส่ชุดน้ำสามตอนสามร้อยหกสิบมิลนะแต่ถ้าเพื่อนๆใช้แบบสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรผมว่ามีโอกาสติดนะครับเพราะว่าตัวพัดลมหรือว่าตัวชุดน้ำมันจะขยับมาใกล้เมนบอร์ดมากขึ้นดังนั้นแนะนำว่าถ้าจะใส่หม้อน้ำใช้สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงและ สองถึงสาม พันก็หาซื้อกันได้แล้ว ส่วนถ้าใครจะยึดด้านข้างตรงนี้นะครับใส่สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรได้สำหรับชุดน้ำ เอ ไอ โอ หรือ All in One นะฮะฝั่งของ Air Cooling ใส่ได้เช่นกันรองรับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตร Clearance ถือว่าเยอะใช้ได้ใส่ Cooling แทบจะทุกตัวที่มีในปัจจุบันได้หมด Assassin สี่ เอส หรือแม้แต่นกตัวนะครับและอีกหลายยี่ห้อได้หมดเช่นกัน นอกเหนือจากนี้มีอะไรที่ต้องทราบกันอีกบ้างในเรื่องของไฟอย่างที่แจ้งไปว่าเป็น Fix Mode นะครับซึ่งเขาก็จะมีตัวท็อปหรือเป็นรุ่นพี่เสริมเพิ่มเติมมาให้เป็น เอ อาร์ จี บี ราคาก็จะสูงขึ้นมาแต่ตัวนี้จะปรับไฟได้นี่ก็คือภาพรวมของโครงสร้างของตัวเคส Maintenance ต่างๆง่ายแต่จะไม่มีพวกยางที่เป็นตัวเก็บสายจะไม่มีมาให้จะมาเป็นล้นๆแบบนี้เลย ด้านล่างเคสเอง อ๋อนี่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 ด้านล่างเคสก็จะมีที่กรองฝุ่นมาให้ซึ่งที่กรองฝุ่นแม่เหล็กจ้า เอ้ยดีเอาไปล้างทำความสะอาดได้เออเคสพันห้ามีมาให้ด้วย ตรงนี้ก็สามารถที่จะ maintenance ต่างๆได้สะดวกเอาไปล้างเอาไปทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ขาของเขาสี่ขาตรงนี้จะเป็นขาพลาสติกแล้วก็มี โฟม อี วี เอ เนาะแปะมาเพื่อป้องกันการสั่นสะเทือนอะไรต่างๆก็ธรรมดาทั่วไปนะครับในส่วนของตัวขาไม่ได้โดดเด่นอะไรส่วนตัวปุ่มกดครับเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง ก่อนที่ไปดูปุ่มกดดูนี่ก่อน เฮ้ย พันห้า ทั้งล่างทั้งบนเป็นแม่เหล็กหมดเลยล้างทำความสะอาดง่ายแล้วก็พวกน็อตยึดชุดน้ำพัดลมต่างๆก็ยึดได้สะดวกถอดออกมาไม่ได้จะฝังลงไปเลยที่ตัวเคสนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของ ยู เอส บี ให้ ยู เอส บี มาถึงสามช่องนะครับประกอบไปด้วย ยู เอส บี สาม ที่เป็นสีฟ้าหนึ่งช่องและ ยู เอส บี สอง หนึ่งช่องรวมไปถึงครับมีปุ่มเปิดปิดนะครับ เปิดปิดเครื่องแล้วก็ปุ่ม reset ซึ่งจะทำหน้าที่เป็น ตัวควบคุมตัวพัดลมนะครับ ซึ่งจะทำได้แค่เปิดปิดตัวพัดลมนั่นเอง แล้วก็จะมีพอร์ตหูฟังกับพอร์ตไมโครโฟนแยกกันมาเลย อันนี้ถือว่าแจ่มใช้ได้ ย้อนกลับมาดู controller กันนิดนึง controller ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็น controller ของปุ่ม power ตัวเนี้ย เขาจะเชื่อมสายกับตัวพัดลมในสวิตช์อยู่ตรงนี้ เป็นสวิตช์นะครับที่ต่ออยู่ผ่านปุ่ม reset นะซึ่งเชื่อมต่อกับพัดลมนั่นเอง เอาไว้เปิดปิด ถ้าเราอยากใช้ปุ่ม reset เราถอดตรงนี้มาเสียบลงบอร์ดได้ แล้วก็ตัวสายนะครับที่ให้มา เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง สายก็จะเป็น ยู เอส บี สาม หนึ่งช่อง สีฟ้าตรงนี้ มีตัว Audio สำหรับเชื่อมต่อไมโครโฟนและหูฟัง มีตัว ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ พร้อมกับปุ่มเปิดปิดและไฟแสดงสถานะ อันนี้ยังไม่ใช่แบบรวมสายมาเนาะ เป็นแบบแยกอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องพึ่งพาเมนบอร์ดแล้วแหละว่าจะมีหัวรวมสายมาให้หรือเปล่านะครับ รวมๆนี่คือตัวเคส ซี เอ็กซ์ สามร้อย RGB Elite ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเคสที่ ถ้าคุณจะประกอบคอมแล้วอยากจะลดงบประมาณของตัวเคสลง ผมมองว่าใช้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญราคามันไม่ได้แรง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ได้ขนาดนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันก็จะมีอย่างตัวฝานะครับ ที่เป็นฝาด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมว่ามันก็ดูบอบบางอยู่นะ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก ถ้าคุณไม่ได้มาถอดมาแล้วมานั่งบิดเล่นแบบผมเนี่ย รวมถึงผมรู้แล้วไอ้ตัวที่เขาแถมมาให้เนี่ยที่ฝาปิด expansion slot ด้านหลังเนี่ยทำไมมันถึงไม่เหมือนกันรู้ไหมฮะ เพราะว่าอันเนี้ยมันสามารถถอดเข้าถอดออกได้ แต่ไอ้ที่ติดมาให้กับเคสเนี่ยคุณถอดแล้วถอดเลยนะ ยกตัวอย่างถ้าคุณจะใส่การ์ดจอช่องข้างบน ไว้ง่ายคือเหล็กชิ้นเดียวกันน่ะคุณต้องบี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 มันออกมา บีออกมาเมื่อไหร่ ถอดทิ้งทันทีนะครับ ก็ตามสไตล์เคสราคาประหยัดนั่นแหละฮะ ตรงนี้ก็ทิ้งไปเลย ใส่การ์ดจอแนวตั้งไม่ได้ แล้วก็ในเรื่องของพัดลมเนี่ยหัวต่อมันก็ยังเป็นโมเล็กอยู่ซึ่งโบราณโบราณไปสักนิดนึง แต่โดยรวมนะครับแลกกับราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ไม่ขี้เหร่เลยนะ ได้รับประกัน หนึ่ง ปีด้วย แล้วก็เป็นประกันของทาง Ascenti ประเทศไทยที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าบริการหลังการขายดีเยี่ยม ถ้าคุณเป็นคนที่มีงบจำกัดนะครับ แล้วก็ไม่ได้แคร์เรื่องไอ้ฝาหลังที่ต้องบีออกมาเรื่องของไอ้แผ่นด้านข้างที่บางไปนิดนึง ผมมองว่าก็เป็นเคสที่ค่อนข้าง perfect เลย และในการประกอบกับก็ต้องบอกว่าทำได้ง่ายด้วย อย่างตัวแผ่นกรองฝุ่นก็เป็นแม่เหล็กก็แปะลงไปได้เลย อย่างในตัวฝาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่กลับให้ดู ว่ามัน easy มากน้อยแค่ไหน อันนี้เขาออกแบบมาได้ ผมมองว่าดีเลยนะครับเอาตรงนี้ใส่นี่เข้าไป ปิดฝานะ ชึบ เนี่ยฮะแล้วก็ หมุนเอา ตามสกรูหนึ่งตัว สองตัว อันนี้ง่ายจริงแล้วเป็นน็อตลอยมาด้วยแจ๋วเลยแล้วก็กระจกนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ผมกลัวที่สุดเลยกระจกเนี่ยก็ใส่ง่าย เข้าล็อกปุ๊บปิดลงไป แล้วก็หมุนตามสกรู เท่านี้เป็นไงฮะประกอบเสร็จแล้วก็โอเคอยู่เนาะอืมทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะทดสอบในเรื่องของ Airflow ให้ดูกันด้วยเพิ่งไปซื้อเครื่องทำควันมานะจะจำลองตัวควันเนี่ยเป็นความร้อนแล้วดูว่าพัดลมเนี่ยมันจะดูดออกได้เร็วมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวรอไปดูกันนะครับ